กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะ อยู่กับผม JobZ SingupZ นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมาตีบวกอีกเช่นเคย แต่วันนี้ผมจะมาเผยเทคนิคการตีบวกนะฮะ ฉบับ JobZ SingupZ นะฮะ ไม่รู้อ่ะ ผมตีเป็นแต่แบบเนี้ย โอเคนะฮะ ก็ไปดูกันเลย มาจัดการทีมอาจจะยาวหน่อยนะ นะฮะ ก็ซื้อไปแล้วเป็นเอโต้นะครับ อ่ะ ซื้ออีกตัวหนึ่งครับ เฟซมาทำหาเลยวะรำคาญ โทษทีไม่ได้ปิดเฟซ2 3 4 5 6 7 8 9โอเค10ตัวครับ โดยไม่ต้องใช้แต้มเลยครับ เดี๋ยวคอยดูว่าผมจะตียังไง ไป ตีไปเรื่อยๆครับ ตีบวก2ให้หมดทุกตัวครับ มันจะได้5ตัว ตัดคลิปไปดูบวก2 5ตัวกันเลย โอ้ยตัวสุดท้ายละนะครับ ถ้าตัวนี้ติดก็5ตัวพอดี ปึ๊บ โอเคครับ ติดเรียบร้อย โอเค นี่ครับ ก็ได้เป็นบวก2 5ตัวสำหรับใครที่ตีแตกมากนะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไร ไปซื้อมาให้ได้5ตัวแบบนี้นะฮะ3เนี่ยครับบวก3ตีเลย มีแต้มไม่ใช้แต้มแล้ว แต่ผมไม่ใช้บอกเลย เป็น2บวก2นะครับ2บวก2ตี ไปฮึบยังไงครับ นะครับ ก็ติดบวก3ไปแล้ว1ตัว ตีบวก3ครับ ไอตีไปครับฮึบแตกว่ะครับ ถ้าแตกท่านก็ทำการไปซื้อใหม่เหมือนเดิมนะฮะ อ้าว กูคืนได้บวก2อ่ะก็ไม่ต้องซื้อใหม่ครับอ่ะหรือต้องซื้อวะ ไม่ต้องก็ได้ครับ ไม่ต้อง ซื้อมากี้มันต้องมีบวก3 2ตัวไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวเราเอาบวก4ไปก่อน บวก4ครับซามูเอลเอโต้ติดก็ติดครับ ไม่ติดก็ไม่ติด ไม่เป็นไร แต่คลิปนี้ผมจะทำบวก5ให้ท่านผู้ชมดูทุกคนเลย นี่ครับ ติดบวก4นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็น4บวก2นี้ ผมแนะนำครับ อย่า4บวก2ครับ ท่านผู้ชมเอาชัวร์ดีกว่าครับ เป็น4บวก3อ้าว ไม่มีใคร สัตว์ โอ้ยบวก3ไปครับ เนี่ยครับก็ได้ทำการซื้อ มาตีเป็นบวก3นะฮะติดไป โอเคครับติดไปแล้ว นะฮะก็ท่านผู้ชมจะได้4บวก3มาอย่างนี้ครับ เตรียมสังหารหรือยังครับท่านผู้ชม ผมจะตีเลยนะผมจะไม่รีรอตีอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันตีอย่างนี้ไงดูไว้เป็นตัวอย่างว่ามันติดหรือไม่ติดติดแน่นอนถ้าไม่ติดคลิปนี้มันไม่สำเร็จเฮ้ยเฮ้ยติดแน่นอน ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ติดบวก5คลิปนี้มันไม่สำเร็จ เอ้ย มันไม่สำเร็จเว้ยบวก4ไปไปกดกดกดเร็วไปเร็วบวก4เร็วเอ้ยบวก4บวก4ติดมาติดมาติดมาไอ้สัตว์ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย อ่ะฮะ ชิบหายจะทำสูตรตั้งทีนึง เจ็ดแม่ง <laughs> โอ้ย <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ